เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แรงอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ วันนี้ก็ช่อง Albino L เรากลับมาแล้วกับเกม Pokemon Unite นะ ก็ ห่างหายกันไปนานมากๆ เพราะว่าผม ลองเล่นหลายๆเกมแล้วเมมมันเต็มก็เลยต้องลบ Pokemon Unite ออกไปเนาะ เอ้ย ไม่โดน แต่ก็จะกลับมาทำเรื่อยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ยาดงอ่ะ มัน แรงอะไรแต่ว่า ขอดูฝีมือหน่อยเถอะ สำหรับเจ้า เกงก้า หรือร่างแรกมันชื่อโกสเนาะ ก็ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ถ้าคนเล่นเป็นนี่น่ารำคาญจะจัด น่ารำคาญจะจัดเลยเพราะว่า ถ้าเล่นสาย วางหลุมพิษนะ skill 2ไม่มี cooldown มา เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ก็ขั้นแรกเราก็ต้องไปอัพเป็นบ่อพิษมาก่อนเนาะ แล้วอันที่2เดี๋ยวเราค่อยอัพอย่างอื่น ไม่ต้องรีบ ฟาร์มไปเรื่อยๆ What the ไม่ทันวะ งั้นป้อมไม่ทันไม่ ผมกลัวลูคาริโอมันเฝ้าป้อมมันดิ โอเค ชูดไปเลย30แต้ม เฮ้ย มาแล้ว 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 อะไรวะเนี่ย นั่นป่ากู เฮ้ย เกรงใจบ้าง เจ้าของป่าอยู่นี่ อ้าว ชิบหายแล้วเพื่อน อ้าว ชิบหายแล้วคุณเนี่ยแหละ ฮาวิ โอ้ ชิบหาย นี่ดู แลบจะไล่คูดาวเอ้ยชิบหายแล้วแม่งหมดพิษ โอ้ คือ skill 2มันบอกว่า อันนี้นะถ้าเกิดเราหยุดโดดไปใส่ตัวที่ติดเอฟเฟกต์พิษเนี่ย มันจะทำให้ cooldown เหลือประมาณ1เกือบจะเป็น0วินาที ก็เหมือนเรามี cooldown เหมือนเรามี skill 2เรื่อยๆ แต่ว่าต้องเลี้ยง stack ให้เป็น ส่วนใหญ่ก็ต้องโดดแบบ วางไว้เยอะๆแล้วก็โดดเข้าไป มันก็จะโดดได้ประมาณนี้นะ มีใครจะมาตีโรตอมไหม เหยื่อมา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  ตุ้ม หาย <laughs> คำเดียวเลยนึกว่าแบบ เฟดดี้ jump scare ใครที่เล่น Five Nights Freddy ก็น่าจะพอเข้าใจ ตุ้ม หนึ่งป้อมผ่านไป ตอนที่มันใช้ skill 2มันเป็นอมตะด้วยนะทุกคน ฉะนั้นเราสามารถใช้หลบ skill อะไรได้ด้วย หลบก็ได้เข้าก็ได้ แม่งครบเครื่องชิบหาย เนี่ยเห็นปะ เมื่อกี้มันควรจะโดนนะเพราะว่าส่วนใหญ่การโจมตีปกติของมันอ่ะมันจะเป็นการตีแบบล็อกหัว แบบนี้เราก็หลบได้ง่ายๆ เฮ้ย เกรงใจด้วยป้อมกู มึงไม่เกรงใจป้อมกูเลยเหรอ จริงจังปะเนี่ย ทำอะไรไม่เกรงใจป้อมกูเลย เป็นทั้งตัวละลายแทงแล้วก็ตัวตัดเมตาชั้นเยี่ยมเลยนะ บอกไว้เลย เจอนิวฟงนิวเฟียเนี่ย ขอเหอะอยู่หลังแค่ไหนหรือแบบอยู่หน้าแค่ไหนเหอะโอ้โห หายบอกเลย ชิบหายละ ยกเว้นลูคาริโอตัวหนึ่ง เฮ้ยเนี่ยลูคาริโอไม่จะน่ารำคาญตรงที่ไม่จู่ๆมันก็จะมีเกาะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ตีมันไม่เข้าอ่ะ ไอ้ป๊อปกู ลูคาริโอมันโกงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นจูใช้อะไร เฮ้ย ฉันควรจะโดดไปเป็นอมตะสิเฮ้ย ตายซะ ตาย ไม่ตายด้วยกูก็ตายเพื่อนกูเนี่ยแหละ เฮ้ย28แต้มเลยเหรอ โหค่าหัวเยอะอย่างนี้ทำไมไม่บอก งอ เฮ้ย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 ลูคาริโอ ไปไหนลูคาริโอ พยายามอย่าให้มันสตาร์ทเรานะ โอ้ชิบหายแล้วคำอีกมา พยายามเลี้ยว stack อยู่ใน move นะตัวเนี้ยเพราะว่าถ้าเราใช้อยู่ใน move แม่ง jump scare ได้บ่อย โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยไอ้บ้านนี่มันเจ็บด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 แม่งห้าวแน่นอน เฮ้ย บ้ากันอ่ะ อ้าไม่ โอ้แอปโซเห็นทีนี่กูตาย ชิบหายแล้วมันเห็นมันเห็นมันเห็น เออ What the fuck อ้าว เฮ้ยเพื่อนกูตายอ่ะเฮ้ย ป้อมกู ป้อมกู กูกันไม่ได้กูต้องรอการทันเดอร์ เฮ้ย ไปเลยโอ้โห แม่งเอ้ย อุตส่าห์เก็บตัวโกงตั้งสองตัวเพื่อนแม่งหายหมดเลย ตอนนี้กิโคงะกูทำอะไรได้บ้าง กูว่าแล้ว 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 ให้ต้องตาย ให้ต้องตายเพราะทันเดอร์ กูว่าแล้ว ยื้อได้20วิก็พอได้อยู่หรอกแต่ส่วนใหญ่ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบมีเด็กอยากลอยป้อมอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบไอ้บ้าเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักคำบักคำ คือโดดไปตอนที่มันตีแล้วว่ะ แพ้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  เลิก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 
Five, four,
เลิกได้แล้วนะหยิบเกคงงามาเล่นเนี่ย
one.
เลิกซะทุกคน
Time's up.
แม่งไม่ได้เก่งเลย หยิบมาปุ๊บมะเร็งชิบหาย
You lose.
อย่านะใครที่คิดจะเล่นเกโคงานะแม่งมะเร็งชิบหายเลย ดู เกโคงาดิค่า2 assist 4ชูได้0ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ แอปโซทีนู้นก็เล่นไม่ได้นะความจริงมันเก่งนะเว้ยแต่ว่า ก็ มันไม่มีช่องว่างให้เล่นอะ <laughs> โอเคครับก็ ตาเดียวไม่น่าจะไม่พอว่ะ เดี๋ยวแถมให้ทุกคนอีกสักตาแล้วกันไปดูกัน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กูเราไม่เข้าใจจริงๆมึงเป็นอะไรกันนักหนาชอบหยิบ speedster ไปแล้วก็แบบ มันเป็น speedster ที่มันบางทีมันยืนเลนไม่ได้อะ เนี่ยถามว่าเซราล่ายืนเลนได้ไหมยืนได้แต่ช่วยใครไม่ค่อยได้เพราะว่า skill มันค่อนข้างใกล้ แอปโซ skill ก็ค่อนข้างใกล้มันก็เล่นยากเหมือนกัน อยากหยิบ speedster ไปนะใช่ปะได้ เดี๋ยวสนองเขาต้องการให้ เอาละเอาละเอาละในเมื่อเป็นอย่างนี้กูก็ ในเมื่อมึงอยากป่านักมึงป่าเลย กูเล่นเอง เนี่ยพวกกูอยู่ด้วยกัน2ตัวเนี่ยความสุขชิบหายเลย คิวคอน เฮ้ยแล้ว โอเคลูคาริโอป่าเยี่ยมไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนอยากได้ปูมีคนอยากได้ปู ไม่ปูหายไปแล้ว อ้าวลาได้เฉยหนึ่งตัว เยี่ยมสิครับอย่างนี้ ไปได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าดมมันอยู่ โอ้เพื่อน นี่ห้าวเนอะ อ้าว เฮ้ยอย่างนี้ญาติได้ยาดมปะเนี่ยญาติได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีแล้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยวมาตีโดนกูได้ไงกูอยู่ในพุ่ม เกรงใจพุ่มกูด้วย โอ้โห เพื่อนคิวคอน เรียบร้อย คิวคอนกูแตก ก็ เป็น speedster เนอะต้องทำใจ ใครสั่งใครสอนได้ทำอย่างนี้กับกู เอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ลงไปล่างแล้วช่วยกูด้วย แม่งไม่เว้นหน้ากูเลยนี่ป้อมกูนะเว้ยนี่มันให้ป้อมกูนะ แม่งเอ้ยไม่ไว้หน้ากูสักนิด อ่ะมึงอยากเล่นขาป้อมกูก็เล่นกับมึงก็ได้กูก็เล่นกับมึงก็ได้ แหมไอ้นี่นี่ชักห้าวใหญ่แล้วไอ้นี่ ไอ้มึงสองตัวมึงขี้โกงอ่ะ เอ้ย ไอ้นี่ backup ไอ้นี่ backup กูต้องการ backup ด่วนๆเลย เอ้ยไม่ตายโอ้ กูเล่นสาย damage แล้วตอนนี้กูไม่อยู่แล้ว ไม่เอ้ยอะไรวะเนี่ย แม่ง คิวคอนสู้ไม่ได้แม่งเดินหนีคนแรกเลย อ่ะกูฝ่าไปก็ได้กูไม่พอใจ ก็ข้อดีของการที่หยิบ speedster มาเนอะก็คือว่า สมมติว่าทีมเรามี speedster อยู่แล้วแล้วเราหยิบ speedster ที่พอยืนเลนได้มายืนเลนเนี้ย มันจะมีข้อดีคือตอนที่เพื่อนเรามันไม่ไหวเนาะหรือแบบมันไปช่วยแก๊งเลนอื่นอยู่แล้วป่ามันโล่งแล้วมันไม่น่าได้ฟาร์มพักใหญ่ๆ แล้วก็เข้าไปฟาร์มเก็บเวลแทนเพื่อนเลย อ้าวชิบหายแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวคอนมึงจะแจกเหรอ โอเคตานี้ตาที่แล้วเราเป็นสาย skill ศูนย์ cooldown 0 วิ ตานี้เราจะมาเล่น จะมาเล่นสาย damage กัน สายหลับสายหลับเราเรียกว่าสายหลับ เฮ้ยตายสักทีสิปิกาจู30แต้มต้องเป็นของฉัน เอาดิ คุ้มป่ะล่ะแต้มแค่80แต้มกับแต้มนี้ประมาณเกือบ100แต้ม เนี่ย ยังโกงเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ถูกไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูกเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ที่บอกว่าเธอจะเลิกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาอ้ายไม่อย่าไปอยู่กับป้อมกู โลตอม กูจะตายเพราะโลตอมไม่ได้ ไม่มีใครช่วยกูเลย กูจะตีโลตอมจนจะตายหากันทั้งคู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเอ้ยกี่แต้มวะน่ะ40 52แต้ม ลูคาริโอ ทำไมมึงเอาแต่ฟาร์มอย่างนั้นล่ะลูก แม่งฟาร์มลืมหูลืมจนไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยไม่ป้อมแม่งโดนตบจะตายหาแล้ว เนี่ยเหลือแค่23แต้มเองโอ้ มอสกิดทีนึงก็ตายหาแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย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  ตาย ปิกาจูตายแล้วกูก็กำลังจะตายตาม เฮ้ยไอ้นี่จำได้ไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันชอบห้าวไอ้นี่มันชอบห้าว ไม่กูห้าวใส่มาทำไม นี่แน่ ห้าวนักเหรอ อี เพื่อนไม่นะลูคาริโอกู ใครทำอะไรลูคาริโอกู ใครทำอะไรลูคาริโอกู เฮ้ย แล้วพวกมึงไม่กันบนกันจริงดิโอ้โหแม่งทีมอีสปอร์ตจะจัด แม่งเอ้ย โหยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อโดน Thunderbolt กับ Thunder กูก็ว่าแล้ว ไอ้เหี้ยไปสักครึ่ง map เลย อ่ะฮะอ่ะเอาไงเอาไง เฮ้ยกูไม่เอากบ ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ ไม่เอาไอ้กบเวนตัวนี้ เออเฮ้ยมันแย่งกูว่ะ
You can do it!
โอ้แม่งมีอะไรไม่แย่งหมดเลยอ่ะงอแง เฮ้ยกูงอแงแล้วนะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ดักตบแอฟโซได้ไหมเนี่ย แอฟโซแอฟโซแอฟโซเข้าป่าแอฟโซมึงอยู่ในพุมึงอยู่ตรงนี้ตายไป มึงรู้จักเปล่า <laughs> ต้นไม้กินคน อันนี้พื้นดินดูดคน เออสนุกว่ะ สนุกนะ ถ้าเพื่อนมันดีกว่านี้ ขอก่อนแล้วกันนะสักป้อมหนึ่ง
What a goal! The final stretch!
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าผมใช้ตีเลยไม่มีอะไรเล่นตอนทันเดอร์แล้ว ไม่ฟาวตีก่อน เพื่อน
What a goal!
โอ้ชิปปิกาจูแรง โอ้โหแอฟโซกับคิกงอะ แอฟโซกับกบเพีย สู้เขาลูคาริโอสู้สู้ลูคาริโอสู้สู้ แจ๋ว มันเป็นการชูต over point นะถ้าเกิดให้เรียกเพราะว่ามันเป็นการชูตแบบ เราชูตในตอนที่แต้มมันเหลือน้อยๆแต่เราชูตเต็มจำนวนเราก็ได้แต้มเต็มจำนวนเว้ย แต่ตอนเนี้ยเราจะชิบหายเพราะแม่งตีทันเดอร์เนี่ยแหละกูว่าแล้ว20 วิ
You're on fire!
เฮ้ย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 มึงยอมแพ้กันง่ายไปแล้ว
What a goal!
ไปเลยเชี่ยแรงเกิน เออการได้สวยคิวคอน ไอคิวคอนน่าปลวก เฮ้ยเหี้ยห่าวจังเลยกูเนี่ย เฮ้ย จะชนกูเหรอจะชนกูกระทิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกแอฟโซ กูรู้มึงอยู่ไหนกูรู้มึงอยู่ไหนอย่ามึงอย่าทำเป็นรู้มึงอย่าทำเป็นรู้ดิ เฮ้ยเฮ้ยป้อมกู ไม่ เราจะแพ้เหรอเนี่ยไม่นะ เออ โอ้34แต้ม <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ ถ้ามีคนดูจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วย แล้วก็ ลองคิดดูนะกันว่าเกงก้ามันเก่งขนาดไหน แต่ว่ามันต้องใช้ทีมเวิร์กแล้วก็เพื่อนร่วมทีม อยู่ในระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดคุณกดคนเดียวผมก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่หรอก มันได้แค่ฆ่ากับดังอ่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย